สวัสดีครับ นี่คือพี่เอิร์ธหรือดีเอิร์ธที่ผมรู้จักนะครับผม
อ่า ยังไงบ้าง
พี่เอิร์ธนะครับ เกิดวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด อายุปีนี้สิริรวมแล้ว
สิริโล
ยี่สิบเจ็ด ปี
นี่นะครับคือมิกที่ผมรู้จักนะครับเกิดวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับผมอายุ ยี่สิบสาม ปีนะครับตอนนี้น้องเขาเรียนสัตวแพทย์ปีที่ห้านะครับ ก็ <laughs> ทำไมฮะ
เอองง
โอเค
พี่เอิร์ธที่ผมรู้จักก็จะเป็นคนที่ตลกยิ้มง่าย หัวเราะง่าย เป็นคนที่ชอบมีน้ำใจกับคนอื่น
น้องเขาเป็นคนที่เห็นอกเห็นใจคนอื่นเหมือนกันอะไรเงี้ยเวลาเขาจะทำอะไรเขาต้อง take care ความรู้สึกของของคนอื่นเสมออะไรเงี้ย
ครับ อ่ะอีกเรื่องหนึ่ง
เรื่องอะไรอีกเล่าไม่ได้อันนี้
ไม่
เพราะว่ามันเล่ามันเล่าไม่ได้
มันเราไม่ได้
เออมันเล่าไม่ได้จริงๆอ่ะมึงเริ่มโมโหมึงเริ่มโมโหมึงเริ่มโมโห
อ่าอ่า อ่า อ่า <laughs> จริงๆแล้วเขาเป็นแบบน้องน้อยอ่ะ
น้องน้อยยังไงครับ
จริงๆผมมองพี่เอิร์ธด้วยฟิลเตอร์โพน้องอ่ะ เวลาเขาชอบหิวข้าวอ่ะ
หิวข้าวหิวข้าวหิวข้าว
หิวข้าวอ่ะ
หิวข้าว
เออเนี่ยเนี่ยเขาชอบเล่นอย่างนี้
นี่หิวข้าวอ่ะเวลาอยากได้อะไรก็แบบทางข้าวให้หน่อยดิอย่างงี้
เออ
หิวข้าวเขาไม่เขาชอบเขาไม่ชอบแบบเช็คร่างกายตัวเอง เขาแบบนั่งมอไซค์มาอย่างเงี้ยแล้วรีบใช่ไหม
ไม่เอา
ไม่เอาเหรอ
ไม่เอา
เขาเขาไม่เห็นเขาไม่เห็น
ไม่ใช่ผมเห็นเมฆมึงไม่เช็คขี้มูกเลยอ่ะ
นิสัยส่วนตัวที่เขาชอบทำแล้วเรารับไม่ได้